พลังเงียบของคนมีเสน่ห์ที่ไม่ต้องพูดก็ชนะใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงและภาพลักษณ์ที่ฉูดฉาด ผู้คนมักจะถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่โดดเด่นและน่าสนใจ แต่บางครั้งเสน่ห์ที่แท้จริงกลับไม่ได้มาจากคำพูดที่ไพเราะ หรือการแสดงออกที่หวือหวา แต่มันซ่อนอยู่ในพลังเงียบ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ซึมซับอยู่ในตัวตนของบุคคลนั้นๆ ทำให้พวกเขาสามารถชนะใจผู้คนรอบข้างได้ โดยไม่ต้องพยายามพูดอะไรมากมาย พลังเงียบเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ติดตัวมาแต่เกิดเสมอไป แต่เป็นสิ่งที่สามารถฝึกฝนและพัฒนาได้ และนี่คือ ห้า พลังเงียบที่ทำให้คนคนหนึ่งมีเสน่ห์อย่างเหลือเชื่อ หนึ่ง การเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยม หนึ่งในพลังเงียบที่ทรงอานุภาพที่สุด คือความสามารถในการฟังอย่างลึกซึ้ง ในยุคที่เราทุกคนต่างต้องการเป็นที่ได้ยินและเข้าใจ ผู้คนที่สามารถมอบพื้นที่นั้นให้กับผู้อื่นได้อย่างแท้จริง จึงกลายเป็นบุคคลที่มีเสน่ห์อย่างคาดไม่ถึง การเป็นผู้ฟังที่ดีไม่ได้หมายถึงแค่ได้ยินเสียง แต่คือตั้งใจทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ ทั้งคำพูด อารมณ์ที่ซ่อนอยู่ และความต้องการที่แท้จริงของคู่สนทนา ทำไมมันถึงมีเสน่ห์ เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ คุณกำลังส่งสัญญาณว่า ฉันใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด ฉันเคารพในความคิดของคุณ และคุณมีความสำคัญสำหรับฉัน การรับฟังอย่างลึกซึ้งทำให้ผู้คนรู้สึกได้รับการยอมรับ มีคุณค่า และปลอดภัยที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง การที่คุณสามารถจำรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่พวกเขาเล่าให้ฟัง หรือเข้าใจถึงความรู้สึกเบื้องลึกที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องเอ่ยปาก ทำให้ผู้คนรู้สึกผูกพันและเชื่อใจคุณมากขึ้น เสน่ห์ที่เกิดจากการฟังนี้ คือเสน่ห์แห่งความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคงและจริงใจ สร้างความรู้สึกมีคุณค่า เมื่อคุณฟังอย่างตั้งใจ คุณกำลังส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่า ฉันใส่ใจในสิ่งที่คุณพูด ฉันเคารพในความคิดของคุณ และคุณมีความสำคัญสำหรับฉัน การที่คุณมอบความสนใจอย่างเต็มที่ให้กับอีกฝ่ายทำให้พวกเขารู้สึกได้รับการยอมรับ มีคุณค่า และเป็นส่วนหนึ่งของการสนทนา สิ่งเหล่านี้คือพื้นฐานของความรู้สึกที่ดีต่อกัน การฟังที่ดีช่วยให้เก็บรวบรวมข้อมูลที่ครบถ้วนและแม่นยำ ทำให้คุณสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรอบด้าน และตอบสนองได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ แทนที่จะรีบด่วนสรุปหรือตัดสินใจจากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ สอง ความนิ่งและความสุขุม ในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย ความกดดัน หรือความเครียด คนที่มีเสน่ห์มักจะเป็นผู้ที่สามารถรักษาความนิ่งและความสุขุมได้ พวกเขาไม่รีบร้อนที่จะตอบสนอง ไม่แสดงอารมณ์ฉุนเฉียวหรือตื่นตระหนก แต่เลือกที่จะใช้เวลาไตร่ตรองก่อนที่จะดำเนินการใดๆ เสน่ห์ของความนิ่งสงบนี้สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน และการควบคุมอารมณ์ที่ดีเยี่ยม ทำไมมันถึงมีเสน่ห์ ความนิ่งและความสุขุม สร้างความรู้สึกปลอดภัยและความน่าเชื่อถือให้กับผู้ที่อยู่รอบข้าง เมื่อผู้อื่นเห็นว่าคุณสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากได้อย่างสงบ พวกเขาจะรู้สึกสบายใจ และเชื่อมั่นที่จะพึ่งพาคุณได้ คุณกลายเป็นเหมือนเสาหลักที่มั่นคงในยามที่คลื่นลมแรง สาม การแสดงออกทางสีหน้าและภาษากาย ก่อนที่คำพูดจะถูกเอ่ยออกมา ภาษากายและสีหน้า คือสิ่งที่สื่อสารเป็นคุณได้อย่างทรงพลัง คนมีเสน่ห์มักจะเชี่ยวชาญในการใช้พลังเงียบนี้ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มที่จริงใจ ดวงตาที่เป็นประกาย ท่าทางที่เปิดกว้างและเป็นมิตร หรือแม้แต่การสบตาที่แสดงออกถึงความสนใจ สิ่งเหล่านี้ล้วนสื่อสารออกมาโดยไม่ต้องใช้คำพูด ทำไมมันถึงมีเสน่ห์ การแสดงออกทางสีหน้าและภาษากายที่เหมาะสม สามารถสร้างความรู้สึกเป็นมิตร ความอบอุ่น และความเข้าถึงได้ การยิ้มอย่างจริงใจสามารถละลายกำแพงและสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองได้ทันที ดวงตาที่แสดงออกถึงความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ สามารถเชื่อมโยงผู้คนเข้าหากันในระดับที่ลึกซึ้ง การเปิดเผยภาษากายที่เปิดกว้าง เช่นไม่กอดอก หรือหันหน้าเข้าหาผู้สนทนา แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะรับฟังและมีปฏิสัมพันธ์ เสน่ห์นี้คือเสน่ห์แห่งการเชื่อมโยงทางอารมณ์และสัมพันธภาพ ที่ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและอยากอยู่ใกล้คุณ
สี่. การสังเกตและใส่ใจในรายละเอียด คนมีเสน่ห์มักจะเป็นนักสังเกตที่ดีเยี่ยม พวกเขาไม่ได้มองแค่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้า แต่พวกเขาจะสังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ในพฤติกรรม คำพูด หรือแม้แต่ความรู้สึกที่ไม่ได้แสดงออกชัดเจนของผู้อื่น การใส่ใจในรายละเอียดนี้ทำให้พวกเขาสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม และสร้างความประทับใจที่ไม่สามารถเลียนแบบได้ ทำไมมันถึงมีเสน่ห์ เมื่อคุณใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เช่น การจำได้ว่าเพื่อนร่วมงานชอบกาแฟแบบไหน หรือสังเกตเห็นว่าใครบางคนกำลังรู้สึกไม่สบายใจ การกระทำเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความห่วงใยอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากในโลกที่ผู้คนมักจะยุ่งอยู่กับตัวเอง การสังเกตและจดจำรายละเอียดเหล่านี้ ช่วยให้คุณสามารถแสดงความช่วยเหลือ การสนับสนุนหรือแม้แต่คำพูดที่เหมาะสมในเวลาที่ถูกต้อง ซึ่งสร้างความรู้สึกพิเศษและประทับใจอย่างลึกซึ้ง เสน่ห์นี้คือเสน่ห์แห่งความเอาใจใส่ และความคิดถึงผู้อื่น ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาได้รับการดูแลและให้ความสำคัญ เมื่อคุณใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ เช่น การจำได้ว่าเพื่อนร่วมงานชอบกาแฟแบบไหน การสังเกตเห็นว่าใครบางคนกำลังรู้สึกไม่สบายใจ หรือการจดจำเรื่องราวเล็ก ๆ ที่พวกเขาเคยเล่าให้ฟัง การกระทำเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความใส่ใจและความห่วงใยอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นสิ่งที่หายากและมีคุณค่าในความสัมพันธ์ เพิ่มประสิทธิภาพในการช่วยเหลือ การสังเกตเห็นปัญหาหรือความต้องการที่ซ่อนอยู่ ช่วยให้คุณสามารถยื่นมือเข้าช่วยเหลือ หรือเสนอทางออกได้อย่างตรงจุดและมีประสิทธิภาพ สร้างความประทับใจและชนะใจผู้คนได้โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย ห้า ความสอดคล้องของคำพูดและการกระทำ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุด พลังเงียบที่ทำให้คนมีเสน่ห์อย่างยั่งยืนคือ ความสอดคล้องระหว่างสิ่งที่พูดและสิ่งที่ทำ หรือที่เรียกว่า ความซื่อสัตย์สุจริต พวกเขาไม่ใช่คนที่พูดอย่างทำอย่าง แต่คำพูดและการกระทำของพวกเขามักจะสอดคล้องกันอย่างแยกไม่ออก ผู้คนสามารถเชื่อถือในสิ่งที่พวกเขาพูด เพราะพวกเขามักจะรักษาคำมั่นสัญญา และทำตามสิ่งที่ได้พูดไว้ ทำไมมันถึงมีเสน่ห์ ในโลกที่เต็มไปด้วยคำพูดที่ไร้น้ำหนัก และการกระทำที่ไม่สอดคล้องกัน คนที่มีความสอดคล้องในคำพูดและการกระทำโดดเด่นออกมาอย่างชัดเจน พวกเขาได้รับความไว้วางใจและความเคารพจากผู้อื่น การที่คุณเป็นคนที่เชื่อถือได้ และมีคำพูดเป็นนายตัวเอง สร้างความรู้สึกมั่นคงและความไว้วางใจในระยะยาว ซึ่งเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นในเชิงส่วนตัวหรือในเชิงวิชาชีพ เสน่ห์นี้คือเสน่ห์แห่งความน่าเชื่อถือและความจริงใจ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการเป็นที่รักและเป็นที่ยอมรับ การที่คุณรักษาคำพูดและทำตามสิ่งที่ได้พูดไว้เสมอ ไม่ว่าเล็กน้อยแค่ไหน แสดงให้เห็นถึงคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต และการมีหลักการที่มั่นคง สิ่งเหล่านี้คือคุณสมบัติที่น่าชื่นชมและดึงดูดใจอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน ความไว้วางใจ เป็นรากฐานของความสัมพันธ์ทุกรูปแบบ เมื่อผู้คนเชื่อมั่นในตัวคุณ พวกเขาก็จะเปิดใจและพร้อมที่จะลงทุนในความสัมพันธ์นั้นในระยะยาว ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว มิตรภาพหรือความสัมพันธ์ทางธุรกิจ คุณไม่จำเป็นต้องพูดโน้มน้าวใจอะไรมากมาย แต่การกระทำที่สอดคล้องกับคำพูดของคุณจะพูดแทนทุกสิ่ง และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นทำตามโดยธรรมชาติ เสน่ห์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ความสามารถในการพูดคุยอย่างฉะฉาน การสร้างภาพลักษณ์ที่ฉูดฉาด หรือการพยายามทำให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ แต่อยู่ที่การพัฒนาและแสดงออกซึ่งพลังเงียบทั้ง ห้า ประการนี้ การเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยม ความนิ่งและความสุขุม การแสดงออกทางสีหน้าและภาษากายที่จริงใจ การสังเกตและใส่ใจในรายละเอียด และการสอดคล้องของคำพูดและการกระทำ พลังเงียบเหล่านี้จะช่วยให้คุณชนะใจผู้คน สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลเชิงบวกในชีวิตของผู้อื่นได้อย่างแท้จริง โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใด ๆ เลย คุณเองก็สามารถฝึกฝนและพัฒนาพลังเงียบเหล่านี้ได้เช่นกัน ลองเริ่มต้นจากการฝึกฝนทีละเล็กทีละน้อยในแต่ละวันดูสิ แล้วคุณจะพบว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของคุณนั้นทรงพลังกว่าที่คุณคิด มันเป็นคุณสมบัติที่ซึมซับอยู่ในตัวตนของผู้คน พลังเงียบเหล่านี้จะช่วยให้คุณชนะใจผู้คน สร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลเชิงบวกในชีวิตของผู้อื่นได้ และสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีการที่ผู้คนมองเห็น และรู้สึกต่อคุณได้อย่างน่าอัศจรรย์ โดยไม่ต้องเอ่ยคำพูดใด ๆ เลย คุณเองก็สามารถฝึกฝนและพัฒนาพลังเงียบเหล่านี้ได้เช่นกัน ลองเริ่มต้นจากวันนี้ดูสิครับ
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ